โอ้ พี่น้องเอ้ย พ้อของดีอีกละ โอ้ โอ้ พี่น้อง จั่งมาอยู่ในนี้บาดนี้ เผิ้งขุมพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ โต เกือบ เกือบ โอ้ แม่มัน แม่มันเต็มอยู่ใน อ๋อ แม่บินเข้าบินออกอยู่ ย่างมาตัดฟืน เสียงอีหยังวุ่นๆ อยู่ เสียงเผิ้งขุม เผิ้งขุม เผิ้งโกนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ในโพน